ท่านนายกสินธพครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวิชาญและก็ท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านเลยครับ
ครับ วันนั้นคณะกรรมการลงมาตรวจนะครับโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชนะครับของอบต.ท่าข้าม บรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างผลเป็นอย่างไรบ้างเล่าให้พี่น้องประชาชนคนสงขลา ได้ติดตามกันด้วยครับท่านนายกครับเชิญครับ
จริงๆแล้วไม่ไม่ยังยังไม่มาครับพรุ่งนี้ครับตรงกับวันศุกร์ที่สิบสามกันยายน ตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงประมาณห้าโมงเย็นครับ คุณวิชาญครับ
ครับผม
ที่วันก่อนนี้เกริ่นเกริ่นนำแค่นั้นเองแต่ว่าพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ท่านพรชัยจุฑามาศ เป็นเป็นผู้แทนจากสำนักพระราชวังในโครงการ อนุรักษ์พันธุกรรมพืชท่านให้เกียรติกับทีมงานนะครับมาเรียกว่าเยี่ยมเยียนให้คะแนนในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชของอบต.ท่าข้ามที่เราทำมาร่วมสิบปีนะครับเข้าร่วมโครงการก็ตอนนี้วันนี้นะครับก็เตรียมความพร้อมค่อนข้างจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยเฉพาะการนำเสนอพรุ่งนี้
ครับ
แรกๆเนี่ยนะครับเป็นการนำเสนอนิทรรศการหรือบูธนิทรรศการตั้งแต่เริ่มจาก เรื่องการเรียนรู้เรื่อง ทรัพยากรท้องถิ่นเรื่องโนราท่าข้าม ให้ลูกๆโนราที่เราฝึกมาจริงๆแล้วผมฝึกโนรามาร่วมยี่สิบปีแล้วนะครับแต่ว่าที่ค่อนข้างจะเข้มข้นเนี่ยสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยและโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชมาก็ต้องทำเป็น ทรัพยากรศึกษาเรื่องโนราท่าข้ามค่อนข้างเชิงลึกแล้วก็ค่อนข้างละเอียดด้วยแล้วก็ปีที่แล้วเรื่องโนราเนี่ยขณะที่เราทำไปเราก็ได้ ส่งเข้าร่วมเป็นนวัตกรรมท้องถิ่นก็ได้รับรางวัลมาแล้ว ถือว่าโครงการนี้เป็นโครงการ โนราท่าข้ามก็เป็น เป็นหมุดใหม่ในการขับเคลื่อน เรื่องการรักษาศิลปวัฒนธรรมของพื้นถิ่นไว้อยู่คู่ท่าข้าม ลูกๆก็นำเสนอพรุ่งนี้นะครับแล้วก็หลังจากนำเสนอแล้วก็เชิญคณะกรรมการเนี่ยที่ตอนนี้ผมเตรียมความพร้อมว่า เมื่อสองปีที่ผ่านมา โครงการเราได้ มีทรัพยากรศึกษาไม่ว่าเรื่องซังหรือฝ่ายภูมิปัญญานะครับเรื่องชีวภาพพื้นถิ่นเรื่องเห็ดเห็ดแครง เรื่องการศึกษาเรื่องต้นกระเพาะนะครับเป็นเป็นพืชอัตลักษณ์ของท่าข้าม แล้วก็เรา เราศึกษาเรื่องผึ้งญวนนะครับก็นำเสนอเป็นย้อนอดีตไปสักสองสามปีด้วยอันนั้นเป็นเป็นบูธวิชาการขั้นที่หนึ่ง บูธที่สองเนี่ยเรานำเสนองานวิจัย ซึ่งเราเราได้รับความร่วมมือจาก สำนักนวัตกรรมการจัดการนวัตกรรมของมทรศรีวิชัยซึ่งนำทีมโดยรองศาสตราจารย์ดร วราพงศ์บุญช่วยแทนนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการสำนัก เรียกว่า ทำงานร่วมกันและทำวิจัยเรื่อง เอาเห็ดแครงมาทำวิจัยในในทรัพยากรท้องถิ่นที่จะนำเสนอพรุ่งนี้แล้วเรื่องโนราก็ทำวิจัยเป็นทรัพยากรท้องถิ่นที่เชิงวิจัย นำเสนอโดยเฉพาะเรื่องโนราเนี่ยทำให้ในอนาคตเนี่ยเราทำการแสดงแล้วเรื่องจิตวิญญาณเรื่องความเชื่อและการการที่เราสามารถย้อนอดีตไปเมื่อสมัยพุทธกาลเรื่องลูกปัด นะครับเราปรับมาเป็นลูกปัดโนราแล้วก็เป็นเพื่อความสวยงามก็ถือว่าเป็นงานวิจัยที่ให้ชุมชนมีส่วนร่วมกับนักวิชาการที่ออกแบบอของลูกปัดโนราก็เป็นบูธที่ที่ที่สองนะครับแล้วก็งานวิจัยเรื่องสารสกัดที่เป็น มีกลูคาแคนนะครับเป็น เป็นเป็นวิทยาศาสตร์ที่ ที่ดึงจากเห็ดแครงมาเป็นเซรั่มและทีม และก็ครีมทามือ ซึ่งสาร เบต้ากลูแคนเนี่ยอยู่ในอยู่ในเห็ดแครงที่เราศึกษามาสองสามปีเนี่ยก็มาสกัดเป็น <coughs> เป็น เรียกว่าเพื่อความสวยงามโดยเฉพาะเรื่อง ทำเซรั่ม มีสารชื่อชิโชเนี่ยนะครับซึ่งที่อาจารย์นักวิทยาศาสตร์ของคณะศิลปศาสตร์ของมทรเช่นเดียวกันนะครับอันนั้นบูธบูธที่สองบูธที่สามเนี่ยเราเสนอ เรื่องเห็ด โทษทีครับเรื่องข้าวเหนียวดำ โดยเฉพาะข้าวเหนียวดำเนี่ยเป็นมีสารโอเมก้ามีสารที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน ซึ่งพี่น้องหลายคนที่เกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยข้าวข้าวขาวกับข้าวข้าวที่มีสีนะครับไม่ว่าข้าวอะไรก็ได้ที่มีสีเนี่ยเราจะมีสาร สารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายค่อนข้างเยอะพรุ่งนี้เราอาจจะมีข้าวเหนียวหลามทำจากข้าวเหนียวดำเรามีขนมครกขนมค่อมทำจากเหนียวดำนะครับก็ให้พี่น้องเห็นว่า ศึกษาแล้วก็สามารถแปรรูปเป็นประโยชน์ต่อทางโภชนาการ บูธถัดไปเนี่ยเรานำเสนอเรื่องเห็ดขอนขาว ซึ่งเห็ดขอนขาวเนี่ยต่อไป
ครับ
ถ้าถ้าใครกินเห็ดขอนขาวเยอะเนี่ยนอกจากสารต้านมะเร็งแล้วเรื่องข้อเข่าเสื่อมเนี่ยนะครับ ถ้ากินเป็นกินเป็นชีวิตจิตใจจะช่วยเรื่องนี้ได้เพราะเราเข้าห้องแลบ ที่ บริษัทกลางอยู่ที่สวปแปดนะครับ ก็ให้ให้ เรียกว่าได้ได้ความรู้เพิ่มว่าสามารถที่จะเป็น กินแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกายเรื่องเห็ดขอนขาวแล้วก็แปรรูปด้วยพวกนี้นะครับ แล้วก็ถัดไปเราก็มี ทำ เรื่อง เรื่องโนรานะครับเป็นโนราเราก็มี มีพี่น้องประชาชนทั้งเด็กด้วยแล้วก็ มีสร้อยลูกปัดโนราแล้วก็การออกแบบสร้อยลูกปัดโนราต่างๆเนี่ยนะครับก็อยู่ในบูธบูธโนรา ก็ถือว่าแล้วก็สิ่งละอันพลพลน้อยพรุ่งนี้นะครับผมอยากเชิญชวนองค์กรท้องถิ่นนะครับที่ผมเชิญไปที่ท่านทำโครงการเวลาเวลาท่านมามาดูบูธเนี่ยท่านได้ทักษะชีวิตกลับไปทำงานได้แต่ว่าท่านอาจจะไม่เริ่มต้น ไม่เริ่มต้นในโครงการอาจจะได้ทักทักษะในการทำงานอาจจะน้อยก็เรียนเชิญองค์กรท้องถิ่นที่ผมเรียนเชิญไปหลายหลายพื้นที่หรือท่านที่ฟังผมแล้วเนี่ยพรุ่งนี้ก็เชิญตัวแทน ท้องถิ่นละสองคนนะครับเพราะว่าเนื่องจากเรามีข้อจำกัดเรื่องงบประมาณหรือเข้าห้องประชุมเนี่ย เราเราต้องใช้สมาธิผมต้องรายงานให้กับ คณะท่านพรชัยจุฑามาศเนี่ยประมาณตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงประมาณห้าโมงเย็นนะครับมีเรื่องใหญ่ๆประมาณสิบสี่เรื่องนะครับ ที่ที่ผมที่ผมคุยเมื่อ เมื่อกี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ต้องรายงานให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบ ว่าโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชในตำบลท่าข้ามเนี่ยขับเคลื่อนไปถึงไหนแล้วเป็น เป็นการแสดงความก้าวหน้าเพราะว่าแต่ละพื้นถิ่นเนี่ยผมเชื่อว่าเรามีคนเรามีความรู้เรามีทรัพยากรท้องถิ่นแต่ละพื้นที่ท่าข้ามก็ดึงเอาคนดึงเอาความรู้ทั้งเรื่องสมัยใหม่ทั้งเรื่องภูมิปัญญาผสมผสานกันแล้วก็ทรัพยากรท้องถิ่นที่มีที่ผมเรียนท่าน ประมาณนี้นะครับคุณวิชาญครับ
ครับท่านผู้ฟัง ฟังแล้วลองนึกภาพ ตามไปที่ท่านนายกสินธพพูดนะครับ ถ้า ท้องถิ่นทุกท้องถิ่นนะครับ ยกตัวอย่างจังหวัดสงขลา ถ้าท้องถิ่นทุกท้องถิ่นทั้งสิบหกอำเภอ นะครับ หยิบ ทุนของ ท้องถิ่นทุนในชุมชนนะครับทั้งคนทั้งพืชทั้งสัตว์ทั้ง ทรัพยากรต่างๆเนี่ยนะครับมาจัดหมวดหมู่มาพัฒนามามองให้ลึกลงไปให้เห็นคุณค่านำวิชาการเข้าไปวิจัยเพิ่มเติมนะครับก็สามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้สร้างกิจกรรม สร้างการท่องเที่ยวไปเชื่อมโยงให้กับชุมชน วันนี้อบต.ท่าข้ามทำให้เป็น ตัวอย่างทำให้เป็นกรณีศึกษาแบบครบวงจร นะครับแล้วก็ไปถึงที่สุดด้วยเนี่ยถือว่าเป็น สงขลาโมเดลได้เลยสำหรับอบต.ท่าข้าม โครงการพันธุกรรมพืชท่านนายกสินธพครับ ประกาศนะครับการรับรอง การออกประกาศรับรองเนี่ยจะแบ่งออกเป็นกี่ขั้นนะครับตอนนี้อบต.ท่าข้ามมาถึงขั้นไหนแล้วครับถ้าไปถึงขั้นสุดยอดเนี่ยจะเป็นอย่างไรครับท่านนายกครับ
เรา ทางทางโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชแบ่งไว้ทั้งหมด เรียกว่าในการเรียนรู้หรือหรือทำงานเนี่ยทั้งหมดทั้งหมดมีมีสี่ขั้นสี่ขั้นครับ ขั้นที่หนึ่งเรียกว่าระดับป้าย นะครับ ระดับป้ายแล้วก็ขั้นที่สองก็เรียกว่าเกียรติบัตรหนึ่ง ขั้นที่สามเกียรติบัตรสองขั้นที่สี่เนี่ยเกียรติบัตรสามซึ่งท่าข้ามทำมาแล้วคือป้ายกับกหนึ่งคือเกียรติบัตรหนึ่ง พรุ่งนี้นะครับคณะ ของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชท่านจะมาประเมินให้คะแนนผมในเกียรติบัตรสองซึ่งจะคิดว่าถัดจากนี้ถ้าถ้าสมมติท่านเห็นเห็นชอบด้วยว่าผ่านเนี่ยก็ได้เกียรติบัตรสองแล้วก็ใช้เวลาอีกสองปีเพื่อทำเกียรติบัตรสามต่อเกียรติบัตรสามเนี่ยก็ถือว่าเป็น เป็นสถานที่ฝึกอบรม ทั้งคน ทั้งคนความรู้ทรัพยากรเนี่ยสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับ ให้กับเพื่อนองค์กรท้องถิ่นหรือพี่น้องประชาชนได้ได้เต็มร้อยว่าวันนั้นครับ
ครับก็ใช้เวลา สิบสอง ปีนะครับในการ เขาเรียกว่าไต่ แล้วก็ในการ สร้างความเข้มแข็งจนนำไปสู่ความ ยั่งยืนนะครับก็ถือว่า เป็น เป็นพลังของชุมชนนะครับแล้วก็เป็นวิสัยทัศน์ ของนายกอบต.ท่าข้าม นายกสินธพอินทรัตน์นะครับช่วงท้ายของรายการวันนี้ท่านนายกสินธพอินทรัตน์เห็นน้ำท่วม ภาคเหนือเห็นน้ำท่วม ภาคอื่นๆมาแล้วเนี่ยนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างแล้วก็มองอนาคตอันใกล้เดือนพฤศจิกา ของสงขลาบ้านเราของภาคใต้บ้านเราเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของภัยพิบัติเรื่องของน้ำท่วมเรื่องของการป้องกันเตรียมรับมือท่านนายกสินธพอยากจะพูดอะไรบ้างเชิญครับท่านนายกครับ
ครับขอบคุณครับผมได้เตรียมความพร้อม ในการ ในการเตรียมรับมือน้ำท่วมของท่าข้ามแล้วก็ในเครือข่ายใกล้เคียงนะครับท่าข้ามทุ่งใหญ่น้ำน้อย โดยเฉพาะการขุดลอกคูคลองดำเนินการไปแล้วนะครับ ผมได้ประสานกับ ท่านสสสมยศไผ่ด้วงส่วนหนึ่งท่านได้ ประสานงบประมาณประสานรถมาตอนนี้กำลังปฏิบัติการอยู่นะครับก็ถือว่าแล้วก็ ตัวงบประมาณของอบต.เองหรืออบจ.สงขลามีส่วนร่วมกับเราด้วยก็ถือว่า เตรียมความพร้อมนะครับแล้วก็ผมจะประชุมเจ้าหน้าที่ผมอีกอาทิตย์หน้าเพื่อเตรียมความพร้อม ในการรองรับน้ำท่วม อุทกภัยที่เกิดขึ้นทุกปีนะครับท่าข้ามเราอาจจะไม่มากเหมือนที่อื่นแต่ว่าเนื่องจากเราปิดกั้นหรือว่าทางเดินธรรมทางเดินน้ำธรรมชาติเนี่ยลดลงก็ถือว่าเราก็เตรียมความพร้อมที่จะ เปิดเส้นทางใหม่หรือ ทำให้น้ำเคลื่อนไหวได้เร็วขึ้นก็ก็เตรียมความพร้อมได้เต็มที่เลยครับคุณวิชาญครับ
ครับผมท่านนายกครับวันนี้ ขอบคุณท่านนายกสินธพอินทรัตน์มากๆครับขอบคุณครับท่านนายกครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ